ดีๆ ดูออกปะว่าอันนี้คือถุงยางนิ้ว ทุกคน คือถ้าดูเผินๆ คือเหมือนปกนิยายจีนมาก คือเขาดีไซน์มาแบบสวยมากค่ะทุกคนดูความแบบ glitter เล็กๆ ของพื้นผิวนะ วัสดุที่เขาใช้ทำกล่องอะไรเงี้ย แล้วดูดีไซน์คือสวยมากทุกคนเป็นปลากัดจีนนี่นะ คือสวยอ่ะ อืม อันนี้เป็นถุงยางนิ้วนะทุกคนคือแบบดูไม่ออกเลย ตัวนี้เป็นรุ่นผิวหนานะ เหมาะกับคนเล็บยาว คนไว้เล็บ คนทำเล็บอะไรเงี้ย รุกเล็บเจลคือได้หมด หนึ่งกล่องเขามี สิบ ชิ้นนะทุกคน นี่นะ สิบ ชิ้นฉ่ำๆไปเลย คือรุ่นอื่นนะชีจะเป็นซองแบบนี้ใช่ไหมที่เราชอบเห็นกัน แต่ว่ารุ่นปลากัดนะทุกคนชีจะเป็นถาดพลาสติกพรีเมียมแบบนี้นะ คือแยกเป็นชิ้นแยกเป็นถาดคือพรีเมียมกว่าชาวบ้านเขา รุ่นปลากัดหนึ่งกล่องสิบชิ้นนะคะ แล้วก็นู่นเลยหมดอายุปี สองพันยี่สิบเก้า นะคะ ใครอยากได้แบบพรีเมียมกล่องใหญ่จุใจ คือจัดได้เลยนะ อันนี้ตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์นะคะ